กลับมาพบกันอีกครั้งในวันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม 2567 กับ Fund Strategy in Focus นะคะโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันทำการสุดท้ายของเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็ไตรมาสแรกด้วยนะคะ เนื่องจากว่าสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็อีกหลายตลาดนะคะ ทั่วโลกที่จะมีการหยุดนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็คือเป็น Good Friday นั่นเองนะคะ โดยตลาดหุ้นสหรัฐค่ะจะเปิดทำการครึ่งวันในวันนี้นะคะ ก่อนที่พรุ่งนี้ก็จะปิดเต็มวันซึ่งก็จะมีตัวเลขสำคัญนะคะ อย่างตัวของ Core PCE ที่จะประกาศในวันพรุ่งนี้และ Consensus ก็ชี้ว่าจะคงที่ที่ระดับ 2.8% ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าตัวของเงินเฟ้อนะคะ ยังค่อนข้างหนืดนะคะ จากที่มีทั้งเรือสินค้ามีการล่มนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ค่ะ ตัวสะพานตัวของ Francis Scott Key นะคะ ในบัลติมอร์นะคะ ก็มีการถล่ม ทำให้สินค้าค่ะอาจจะขาดตลาดแล้วก็ราคาอาจจะมีการเร่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของ auto ที่อาจจะทำให้ supply chain ทั้งตัวของราคารถยนต์ใหม่แล้วก็ชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ หากว่าท่าเรือยังไม่ได้เปิดทำการในเร็วๆนี้ ซึ่งประเด็นนี้ค่ะก็อาจจะทำให้ตัวของ CPI ค่ะมีการเพิ่มขึ้นประมาณ 0.2 ปิบนะคะ แล้วก็ Core CPI อาจจะยังยืนอยู่เหนือ 3% ได้นะคะ ก็ต้องไปดูตัวเลข CPI ที่จะประกาศในวันที่ 10 เมษายนด้วยค่ะ จากโมเดลของ JP Morgan ค่ะเขาก็ชี้ว่า global core good price inflation นะคะหรือว่าเงินเฟ้อของราคาสินค้าหลักทั่วโลกเนี่ยได้แตะจุดต่ำสุดไปแล้วในไตรมาส 4 แล้วก็คาดว่าจะมีการเร่งขึ้นใน ช่วงครึ่งปีแรกในปีนี้นะคะซึ่งหากตัวแปรที่เขาใช้ดูก็คือเราจะเห็นได้ว่า PMI เนี่ยล่าสุดก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาหลังจากที่ภาคการผลิตทั่วโลกก็มีการฟื้นตัวอีกทั้งเงินเฟ้อฝั่งบริการค่ะถือว่าค่อนข้างมีความหนืดทำให้การลดอัตราดอกเบี้ยนะคะถูกลด เขาเรียกว่าถูกชะลอออกไปนะคะแล้วก็ลดลงนะคะจาก7ครั้งมาที่3ครั้งในปีนี้แต่อย่างไรก็ตามค่ะ Sahm Rule นะคะก็ถือเป็น indicator ที่จะชี้ถึงการเข้าสู่ recession นะคะจะเห็นการเร่งขึ้นนะคะโดย20 state ในสหรัฐเนี่ยจะเห็นการเร่งขึ้นของอัตราการว่างงานเนี่ยมีสูงขึ้นประมาณ 0.5% ทำให้โอกาสของการเข้าสู่ recession ของสหรัฐตอนนี้ยังคงอยู่ที่ประมาณ 58% ค่ะ ส่วน Core PCE นะคะที่จะมีการประกาศในวันนี้นะคะถือว่ามีความสำคัญค่อนข้างมากแล้วก็ concern กับ Bond Yield ซึ่งก็จะ relate กับตลาดหุ้นด้วยนะคะเพราะว่าในเรื่องของ Earning Yield Gap นั่นเองนะคะและจากคาดการณ์ของ Fed ค่ะทำให้เชื่อว่า PCE ใน 6 เดือนนะคะจะมีการเร่งขึ้นมาจาก 2.5 มาที่ 2.9% ซึ่งก็เป็นการปรับขึ้นจาก 1.9% ณ สิ้นปีที่ผ่านมาและสำหรับไตรมาส 1 ที่กำลังจะจบนี้ค่ะอาจจะเห็นการ rotation นะคะของตัวของ pension นะคะหรือว่าเงินบำนาญนั่นเองนะคะตามที่อัปเดตไปเมื่อวานนี้ที่อาจจะเห็นแรงขายของตลาดหุ้นออกมาประมาณได้ 32,000 ล้านแล้วก็ rotate ไปยังตราสารหนี้ประมาณที่ 17,000 ล้านได้นะคะ ซึ่งตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้นะคะ ก็ยังปรับตัวบวกอยู่นะคะ โดยนำโดยดาวโจนส์นะคะ บวกแรงค่อนข้างแรงนะคะ 1.2% นะคะ S&P 500 บวกมา 0.8% ก็ยืนที่ระดับ 5,248 จุดนะคะ ก็ปรับตัวบวกมา 10% จากต้นปีหรือว่า 25% ตั้งแต่ปลายตุลาที่ผ่านมานะคะ ส่วน NASDAQ ค่ะบวกมา 0.4% ประเด็นหลักๆก็คือเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นทุกกลุ่มอุตสาหกรรมของอเมริกาเนี่ยปรับตัวบวกนะคะ แล้วก็จะมีการ rotation นะคะหรือกระจายการลงทุนไปนอกเหนือจากกลุ่มของ AI นั่นเองนะคะ แล้วก็กระจายไปในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมมากขึ้น ซึ่งทาง Allianz ค่ะ เขาก็มองว่าตอนนี้ค่ะตลาดให้น้ำหนักกับเรื่องของเศรษฐกิจและการบริโภคที่ฟื้นตัวมากกว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่ถูกเลื่อนออกไป ทำให้เม็ดเงินค่ะ ก็ยังไหลเข้าตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ แล้วก็มีการ rotation ไปยังหลายกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ นอกเหนือจาก AI แล้วก็ Tech ซึ่งการกระจายการลงทุนค่ะ ถือเป็นการลดความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนด้วยนะคะ โดยมี 8 จาก 11 กลุ่มอุตสาหกรรมค่ะณปัจจุบันที่ยัง trade discount อยู่นะคะ หรือว่าที่trade discount อยู่ต่ำกว่าระดับ pre covid นะคะ แล้วก็มีเพียง 3 อุตสาหกรรมนะคะ 3 อุตสาหกรรมเท่านั้นที่เทรดพรีเมียมนะคะ ก็คือกลุ่ม Tech Material แล้วก็ Industrial ค่ะ แต่ไหนก็ตามค่ะนักวิเคราะห์ส่วนมากเขายังมองว่าตลาดหุ้นสหรัฐยังเป็น bullish trend อยู่นะคะ แล้วก็จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อได้จากนี้นะคะ โดยมากมีโอกาสมากถึง 49% ค่ะ ที่ตามในโมเดลในการวิเคราะห์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หากมีการพักฐานที่ 5-7% อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ แล้วก็เป็นปัจจัยบวกที่จะทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเติบโตต่อไปอย่างมีเสถียรภาพนั่นเองค่ะ Fed Waller นะคะเมื่อวานนี้ก็แสดงความ hawkish ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ฝั่ง hawk ด้วยนะคะ ก็มองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะ หรือว่า economic output แล้วก็ labor market นะคะ ถือว่ายังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าจะเห็นเงินเฟ้อชะลอตัวลงมา แต่ก็ยังมีความหนืดนะคะ ซึ่งสัญญาเหล่านี้ทำให้เชื่อว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ แต่ก็จะเห็นการลดอัตราดอกเบี้ยได้ในปีนี้นะคะ และจากถ้อยแถลงของวอลเลอร์ค่ะ ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนให้ดอลลาร์ยังยืนอยู่ในกรอบที่ 140 นะคะ เช่นเดียวกับ bond yield 10 ปีที่ยืนที่ 4.21 แล้วก็ 2 year ยืนที่ 4.56 ค่ะ ส่วนราคาทองคำค่ะ ยืนที่ประมาณ 2,212 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ และน้ำมันค่ะ WTI ยืนที่ 81 เหรียญ Brent อยู่ที่ 85 เหรียญ โดยกู้หุ้นกลุ่มพลังงานค่ะ ถือว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ จาก sentiment เรื่องของการประชุม OPEC ในวันที่ 3 เมษายนนี้ แล้วก็demand ที่อาจจะเพิ่มขึ้นในช่วง driving season ใน period ของ Easter นะคะ ที่กำลังจะมาถึงในเมษายนนี้ค่ะ ซึ่งการเร่งขึ้นของน้ำมันค่ะ หากยังไม่ได้เกิน 90-95 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ อาจจะยังไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อเงินเฟ้อสหรัฐค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปนะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ส่วนเอเชียก็ปรับตัวผสมผสานนะคะ ญี่ปุ่นปรับตัวบวกประมาณ 0.73%แม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องของการขายหุ้นหรือว่าเอา outflow ออกจากหุ้นกลุ่มธนาคารใหญ่ๆในญี่ปุ่นนะคะ ที่มีการ merge ไขว้กันนั่นเองนะคะ ในขณะที่ตลาดตอนนี้ค่ะให้น้ำหนักกับการอ่อนค่าของเยนนะคะ ที่ระหว่างวันก็อ่อนไปแตะที่ 151.7 ใกล้ 152 นะคะ ที่เชื่อว่ารัฐบาลจะมีการแทรกแซง โดยเยนก็ปิดที่ประมาณ 151.30 แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะ โดยปีนี้ค่ะ เยนก็อ่อนค่าไปแล้วกว่า 7% นะคะถ้าเทียบดอลลาร์ทำให้เยนกลายเป็นสกุลเงินหลักที่อ่อนค่ามากที่สุดนะคะ แล้วก็จากการอ่อนค่าของเยนค่ะ แม้ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะทำให้คาดว่า BOJ จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อีกครั้งนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง รวมถึง trader ตอนนี้ก็ยังเข้ามาเก็งกำไรอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยมองว่าที่ระดับประมาณ 152 ถึง 155 ค่ะ จะเห็นการแทรกแซงของรัฐบาล ซึ่งประเด็นการอ่อนค่าของเยนค่ะ อาจจะเอื้อต่อการส่งออกและก็ท่องเที่ยวนะคะ ที่ดีต่อตลาดหุ้น แต่ก็จะสะท้อนภาพถึงเศรษฐกิจของญี่ปุ่นที่ยังอ่อนแออยู่นะคะ แล้วก็ยังต้องพึ่งพาการอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อพยุงเศรษฐกิจค่ะ นอกจากนี้ค่ะ Mark Mobius นะคะคือต้องบอกว่าเขาก็มีการ bullish ในส่วนของตลาดหุ้นอินเดียนะคะ โดยมองว่าอินเดียน่าจะมีการ growth ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ earning นะคะ อาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปต่อค่ะ ส่วนการลงทุนนะคะ เรายังมองเป็นบวกสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ แล้วก็ให้ buy on dip นะคะ หากมีการปรับตัวลดลงมา โดยอาจจะมีการ rotation ไปยังกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆที่ valuation ถูกนะคะ นอกจากนี้ค่ะ อาจจะให้เก็งกำไรระยะสั้นสำหรับการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงาน ตามที่มีการ call ไปก่อนหน้า แล้วก็ให้ทยอยสะสมนะคะสำหรับตลาดตราสารหนี้สหรัฐนะคะที่ว่า yield ปีนี้จะมีการปรับตัวลดลงมาที่ 3.8% สำหรับ 10 year ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ